ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร้สาระนะครับ ในวันนี้ก็จะมาทำโปรเจกต์นะครับ ก็คือรถมินิไบค์นะครับ โดยนะครับ อุปกรณ์วัสดุที่เราเตรียมไว้ก็ จากคลิปที่แล้วนะครับจะมีโครงรถจักรยานล้อรถจักรยาน แล้วก็ เครื่องตัดหญ้านะครับสองจังหวะตัวนี้นะครับ แต่ไม่แน่อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับก็ต้องดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่ง นะครับพอยต์ในการทำก็คือ เราจะใช้เศษวัสดุนะครับให้มากที่สุดเราจะใช้งบประมาณให้น้อยที่สุดนะครับ โดย แบบของรถมินิไบค์ก็ยังไม่ได้คิดนะครับแต่ว่าเราจะทำการ ออกแบบหน้างานเลยนะครับ ดูความเป็นไปได้ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ โดยวันนี้เราจะใช้เศษเหล็กจากประตูเก่า นะครับ พอยต์ก็คือ ใช้ของเก่าให้มากที่สุด นะครับของใหม่ให้น้อยที่สุดของใหม่ที่เราเตรียมไว้ก็ จะมีโซ่สเตอร์นะครับแล้วก็เครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องเก่านะครับไม่ใช่เครื่องใหม่ นะครับแล้วก็อุปกรณ์เราก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราลงมือ ขั้นแรกเราก็จะ เตรียมเหล็กก่อนเราจะตัดเหล็กนะครับ ให้เป็นชิ้นๆก่อนนะครับโอเคครับเดี๋ยวตัดเหล็กกันก่อน โอเคนะครับเมื่อเราทำการตัดเหล็กออกไปนะจาก ประตูเก่าตัวนี้นะครับก็จะได้เป็นเศษเหล็ก2อันนะครับแล้วก็ ตัวที่จะทำเป็น body ของ ตัวรถนะครับ ก็ลองเทียบดูแล้วก็ความยาวก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โดย เราจะใช้เหล็ก นะครับตัวยาวเนี่ย2ตัวแล้วก็ ตัวที่จะดาม อาร์มนะครับกับตัว ยึด เครื่องตัดหญ้าผมก็จะใช้กว้างประมาณ15เซนนะครับให้เท่ากับ ความกว้างของดุมตัวนี้ฮะจากนี่ถึงฝั่งนู้นนะตรงนี้ถึงนี่นะประมาณ15เซน นะครับก็คือจะใช้เป็น body เป็น arm แล้วก็เป็นตัว body ของ รถมินิไบค์เลยนะครับโดย ความยาวนะครับเราต้องคิดจากตัวนี้นะครับ ตัวที่จะใส่ตัวเกียร์ แล้วก็โซ่มาดึงใส่ตัวนี้นะครับ ก็คือ ความยาวประมาณ39เซนนะครับ จากนี้ถึงนี่39เซนนะครับส่วนตัวนี้นะครับเราไว้ต่อเข้ากับตัว คอจักรยานนะครับตรงนี้ นะครับซึ่งตรงนี้ยาวถึงตรงนี้ประมาณ50เซน55เซนนะครับ ประมาณ55เซน นะครับแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยว ทำที่ยึดตัวล้อนะครับโดยด้านล่างนะครับ อันนี้เราทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆเพราะว่าจริงๆล้อต้องอยู่ติดกับตัวนี้ นะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราต้องเจาะก่อนนะครับเจาะสำหรับตัวยึดน็อตตัวนี้นะครับโดยใช้แผ่นตัวนี้นะเราจะยึด แล้วก็จะทำให้มันเป็นสามารถ ปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกเพื่อดึงความตึงของโซ่ได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราทำกันเลย โอเคนะครับส่วนตัวที่เราจะยึดกับตัวล้อเนี่ยเราจะเจาะรูนะครับแบบนี้ แล้วก็จะขีดเส้นไว้นะครับแล้วเราก็จะผ่า เพื่อให้คล้ายกับหางปลาของมอเตอร์ไซค์นะครับ ไว้สำหรับปรับระยะความตึงความหย่อนของโซ่ นะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราจะผ่า เราจะให้ดูว่าลักษณะเป็นยังไง โอเคครับแล้วนี่ก็คือที่เราเจาะสักครู่นี้ฮะไว้สำหรับยึดตัวล้อ สามารถปรับระดับได้นะครับก็คือ เราจะใส่ล้อดุมล้อเข้าไปตรงนี้แล้วก็สามารถปรับเดินหน้าถอยหลังได้เพื่อความ อาจจะได้ปรับความตึงหย่อนของโซ่ได้ครับคือตรงนี้ นะครับแต่ตรงนี้เราเจาะรูผิดนะครับแต่ว่าเราก็ผ่าได้ตรงอยู่เราจะผ่า2อันนะครับ เพราะเราจะใส่2ข้าง แล้วก็เราก็จะเอาตัวนี้นะครับมา ประกบใส่ ตัวนี้นะครับ ต้องไว้อย่างนี้นะฮะแล้วก็ นี่ให้ลักษณะนี้ แล้วเราก็จะตอนที่ใส่ล้อก็จะอยู่ลักษณะประมาณนี้ นี่นะครับ ก็ปรับขันเข้าขันออก ตึงเข้าหรือหย่อน สำหรับปรับโซ่ไม่ให้หย่อน นี่นะครับคือ ตัวยึดล้อของเรา ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการเชื่อมต่อกับตัวนี้ เหล็กที่เราทำดาม นะครับจะรับเชื่อมมาในลักษณะนี้ นะครับ แล้วก็จะมาประกอบให้เป็นตัวกล่อง แล้วก็ขึ้นโครงอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะติดตั้งเครื่องนะครับโอเคเดี๋ยวเราเชื่อมกันเลยแล้วกัน ครับในเมื่อทำการเชื่อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ จะมีข้างซ้ายข้างขวานะครับตอนเชื่อมก็ดูให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวจะใส่ผิดด้านกันนะครับ ก็ เราจะเข้าไปในลักษณะประมาณนี้ นี่ครับอันนี้ก็คือสามารถปรับ นะครับปรับได้ไม่ถอยเข้าหรือถอยออกเดินหน้าเข้าหรือถอยออก นะครับสำหรับเวลาโซ่หย่อนจะได้ปรับได้ นะครับเดี๋ยวทีนี้เราก็จะประกอบนะครับแล้วก็ จะเริ่มตีให้ไปเป็นกล่อง นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับสองด้าน โอเคครับเดี๋ยวเราทำต่อเลย ครับสำหรับช่วงล้อเนี่ยก็คือมันจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็คือ ล้อปกติ ของจักรยานนะครับ มันจะอยู่ ด้านนี้ใช่ไหม เวลาปั่นเนี่ยมันจะมีตัวฟรี เวลาดึงไปเนี่ยก็คือมันจะเกาะล้อไปด้วย แต่ถอยหลังเนี่ยคือ มันจะ ฟรีถอยหลังได้ แต่เดินหน้าไม่ได้นะครับ แต่ว่าด้วยเครื่องของ เครื่องตัดหญ้าเนี่ย ผมจะทำให้มัน เดี๋ยวเครื่องตัดหญ้ามาเทียบ นี่นะครับคือเครื่องตัดหญ้า ถ้าเรา จะให้สเตอร์ มันหมุนไปทางด้านนี้นะครับ เราจะต้องวางเครื่องไว้อยู่ด้านนี้ นะ ด้านนี้ นะครับ ผมปรับกล้องไปนิดนึง นะครับ ตัวเครื่องก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ ตัวฟันสเตอร์ตัวนี้คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ล้อก็จะอยู่ประมาณนี้ทำให้น้ำหนักมันจะกินไปทางขวา นะครับ แต่ผมจะกลับ ให้ล้อมาอยู่ด้านนี้ แล้วก็ให้เครื่อง มาอยู่อย่างนี้นะครับ จะเห็นไหมเอ่ย ก็จะให้อยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเครื่องจะได้ balance กันมากขึ้นนะครับ จะได้ไม่ต้องกินขวาอย่างเดียว นะครับ แต่ว่า ตรงนี้ก็จะกลายเป็นฟรีไปตลอด มันจะไม่ดึง นะครับ แต่กลับถอยหลังนี่กลับจะดึง วิธีแก้ปัญหาของผมก็คือ เราจะ เปลี่ยนด้าน นะครับ โดยการ หมุนออกนะครับ หมุน นี่ฮะ มันจะหมุน ถ้า ใครนะครับ หมุนไม่ออกเนี่ย มันจะมีสลักอยู่2ตัว นะครับ เจาะแล้วก็เคาะ อันนี้ผมเคาะไว้แล้วนะครับ ตัวในเนี่ยก็จะหมุนออก แบบนี้ นะครับ จะออกแล้วก็หมุนกลับด้าน เอาด้านในเข้า ด้านนอกเข้าไปด้านในนะฮะ จะใช้ยากนิดนึง โอเคนะครับ เดี๋ยว ตะกี้มันโดนฝุ่นนะมันก็เลยมีพวกขี้อะไรเข้ามา โดนตรงนี้นะครับ นี่ก็ด้วย โอเคครับเข้าแล้ว ก็หมุนด้านในนะด้านนอกมันหมุนไม่ได้มันจะหมุนตาม หมุน ให้แน่นที่สุดแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมนะครับเชื่อมไว้เลย โดยใช้ไฟฟ้าหรือแก๊สก็ได้นะฮะแต่ผมมีไฟฟ้าจะใช้เชื่อมไว้ นะครับเพราะเวลาเครื่องดึงเนี่ย ตอนนี้มันฟรีถอยหลังได้แต่เวลามีกำลังดึงก็ปั๊บมันจะล็อกแล้วดึงเลยแต่ถ้าเราไม่เชื่อมไว้มันก็จะหมุนกลับเหมือนเดิมจะหลุดออกมาทั้งอันนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเชื่อมก่อน โอเคครับเราทำการเชื่อมแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราถอยหลังก็จะได้ฟรีนะครับ แต่เวลาเกาะไปข้างหน้าเนี่ยจะล็อกนะครับเพื่อให้ล้อหมุนตาม ที่ทำแบบนี้กรณีที่ว่า เวลาเรายกคันเร่ง นะครับเวลาเรายกคันเร่งปั๊บ เนื่องจากว่า ฟันของ เกียร์ตัวนี้มันเล็กมาก นะครับเวลาดึงน่ะ เหมือนกับว่ารอบหลังมันเยอะกว่า มันจะทำให้ตรงนี้หมุนจัดมากนะครับ เพื่ออาจจะทำให้ตรงนี้เสียหาย ได้นะเราก็เลยมีฟรีตัวนี้มาช่วย นะครับเวลารถหยุดปั๊บ เนี่ยฮะ ล้อมันยังฟรีได้นะครับเครื่องหยุดมันก็ยังฟรีได้ นะครับ เพื่อความปลอดภัยของเกียร์ นะครับ โอเคลำดับต่อไปนะครับเราก็จะใส่สเตอร์ตัวนี้ เข้ามากับล้อนะครับซึ่ง เราจะต้องตัด ฟันออกนะครับ ตัดตัวแกนกลางนี้ออก เราจะเอาแค่เขี้ยวข้างนอกนะครับแล้วก็จะมาเชื่อมกับ ตัวฟันของตัวนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยว ทำกันเลย โอเคนะครับเราได้ตัดตัวกลางออกแล้วนะครับแล้วก็ เทียบเข้ากับตัวนี้นะครับแล้วก็จะไปเชื่อม นะครับเราก็จะได้สเตอร์หนึ่งตัว นะครับโอเคเดี๋ยวไปเชื่อมเลย โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการเชื่อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เวลาหมุนย้อนหลังก็ เป็นฟรีนะครับ ถ้าหมุนตรงนี้ก็จะล็อกกับล้อนะครับ โซ่ก็จะล็อกอุ่ยร้อนนะครับ ก็พยายามตอนเชื่อมก็ลักดูว่าให้มันกึ่งกลางให้พอดีนะครับ จะได้ไม่เหวี่ยง นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เราจะ ตั้งแท่นเครื่องนะครับ เดี๋ยว เราจะประกอบเข้ากับตัวก่อน แล้วก็จะตั้งแท่นเครื่องอีกทีหนึ่งเพื่อวัดระยะว่า จุดไหนต้องตั้งตรงไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราประกอบสักครู่ ครับ ตอนนี้ก็คือการ ตั้งนะครับตัว เครื่องนะครับ ตัวเครื่องแล้วก็ทำแท่น เราทำแท่นเพิ่มนะครับ ตรงนี้จะมีแท่นอยู่2ตัวนะครับ แท่นที่ติดเครื่องอยู่แล้วก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็ พาดเหล็กแล้วก็เจาะรูยึดนะครับ เป็นตั้งไว้เฉยๆนะครับ แต่ก็ มันไม่สามารถที่จะรับแรงดึงแรงทอกของเครื่องได้นะฮะ แล้วก็ ทำตัวนี้ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง เจาะรูแล้วก็ยึดกับแป้นนะครับ แป้น คัดเลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ทำขา ลงมายึดตัวนี้นะครับ เพิ่มความแข็งแรงให้กับ นะครับ ตัวเครื่อง ตอนนี้โยกไม่ไปเลยนะครับ อยู่แน่นนะครับ เดี๋ยว เราทำใส่นี่ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อความแข็งแรง นะครับ สำหรับ เครื่องตัดหญ้านะครับ ก็คง อีกไม่นานนะครับ เดี๋ยวจะ ประสบความสำเร็จนะครับ สำหรับวันนี้มันก็ มืดแล้วนะครับ เดี๋ยว อัปเดตใหม่นะครับ ก็จะทำเรื่อยๆนะครับ ไม่เร่งนะครับ จะทำไปเรื่อยๆ ถูกบ้างผิดบ้างก็ นะครับ ศึกษาเอา โอเคครับ เดี๋ยว ทำต่อนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะตัดไปก่อน เดี๋ยวจะทำพรุ่งนี้ต่อนะครับ แต่ว่าจะทำ step ให้ test วิ่งได้ก่อนนะครับ เป็น part แรก แล้วก็เดี๋ยวจะทำ part 2คือสำเร็จสามารถวิ่งออกมาได้เลยนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ จะเป็น part 2แล้วก็ part 3น่าจะเป็นการทดลองวิ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว วันนี้ผมหยุดก่อนนะครับ แต่ว่า คลิปยังถ่ายต่อนะครับสำหรับพรุ่งนี้ ครับ สวัสดีครับ ของอีกหนึ่งวัน แต่ยังอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ เราก็มาตัดคอจักรยานนะฮะให้สั้นนะครับ ความ ยาวของล้อก็เท่ากับตรงนี้เท่ากับ ล้อจักรยานขอบ12พอดีนะครับ ส่วนตรงนี้เราตัดออกจริงๆแล้วตรงข้างบนก็ต้องตัดออกด้วยนะครับตรงนี้ก็ต้องตัดออกด้วย แต่ เอาไว้เทียบก่อนแล้วตัดทีหลังนะครับเดี๋ยวตัดไปแล้วมันจะเสีย นะครับแล้วก็เชื่อมหัวสำหรับยึดตัวล้อ นะครับเรากำลังจะทำการเชื่อม โอเคครับเดี๋ยวเราทำงานกันเลย ครับตอนนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อ นะครับ คอแฮนด์จักรยานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องทำดามขึ้นข้างบนด้านบนอีกนะฮะดาม แล้วก็มาลงข้างหลังนะครับเพื่อความแข็งแรง นะครับ ก็เราจะได้เป็นรูปลักษณ์ มินิไบค์แล้วนะครับ ความยาวก็ประมาณ1 เมตรนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องหาเหล็กมาตามดามด้านบนอยู่ เราจะดามตรงนี้มาถึงตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปหาเหล็กก่อน ครับแล้วตอนนี้เราก็ใส่แฮนด์นะครับใส่แฮนด์แล้วก็ใส่อานแล้วนะครับก็เดี๋ยวเอาล้อมาใส่แล้วก็ลอง test วิ่งดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยว แต่ว่าล้อตอนนี้ มีปัญหานิดนึง ครับคือยางมันรั่วนะครับ ก็คง ตอนนี้ก็เย็นแล้ว อาจจะเป็นทำต่อพรุ่งนี้นะครับแต่ว่ายังอยู่ในคลิปเดียวอยู่ งั้นเดี๋ยว ไว้พรุ่งนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรา จะมาต่อคลิปกันนะครับ ครับ ก็ รูปร่างก็ประกอบก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ มินิไบค์นะครับ มินิไบค์ ทำเองนะครับ ลักษณะทางกายภาพนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับโครงสร้าง นะครับ รอยเชื่อมยังไม่ได้เก็บนะครับ เดี๋ยวต้องเก็บ รายละเอียดอีกทีนึง นะครับ ก็เอาไปลอง test วิ่งแล้วนะครับความเร็วได้ดีในระดับหนึ่งเลย นะครับแต่ออกตัวอาจจะอืดไปหน่อยนึงนะครับเพราะน้ำหนักตัวผม75นะครับแต่ว่าปลายไหลครับปลายไหลแต่ว่ายังไม่ได้กล้าอัดให้เต็มที่นะครับเพราะว่า รถคันนี้ยังไม่มีเบรก นะครับ ล้อก็ไม่ใช่ล้อของมันนะเป็นล้อของรถอีกคันหนึ่งเอามาลองดูครับเพราะว่า ยางเส้นนั้นมันรั่วอยู่ยังไม่ได้ซื้อยางมาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เกิดก็คือกำลังเครื่องเนี่ยเครื่องตัวนี้นะครับมันแรงม้ามันน้อย ไม่สามารถที่จะฉุด น้ำหนัก เยอะๆได้นะครับแต่ว่า สำหรับคนตัวเล็กๆน่าจะพอไหวนะครับเพราะตอนออกตัวเราต้องเข็นช่วยนิดนึง นะครับพอ ความเร็วได้ก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ความเร็วน่าจะประมาณสัก30 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อยู่นะครับ นี่คือลักษณะทั่วไป นะครับ สำหรับ มินิไบค์นะครับ ซึ่ง point ที่กำหนดไว้ก็คือ ให้ประหยัดเงินที่สุดนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเกี่ยวกับค่าใช้จ่าย เดี๋ยวจะมาสรุปตอนที่ รถคันนี้ สำเร็จบริบูรณ์นะครับ เพราะตอนนี้ยังขาดคันเร่งนะครับแฮนด์ก็ไม่ใช่ตัวนี้นะแฮนด์จะเป็นอีกแฮนด์อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ใส่ไว้ test เฉยๆ นะครับ โครงสร้างอานก็ยังไม่ได้ใส่ นะครับอานอันเก่าก็ถอดออกไม่ดีครับ เดี๋ยวเราจะใส่อานกระดานแบนๆนะครับ แล้วก็ ต้องเก็บรอยเชื่อมแล้วก็ทำสีใหม่ นะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่าง test แล้วก็เบรกยังไม่ได้ใส่ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ อาจจะดูยาวนิดนึง นะครับ แต่ว่าก็เป็นความตั้งใจที่จะทำนะครับ ก็ทำมาหลายวันมากนะครับ หลายวันละนิดวันละหน่อย นะครับ ถ้าใครชอบ ก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ หรือใครมีข้อติชมก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ เพราะว่าการทำมินิไบค์คันนี้ก็คือทำครั้งแรกไม่มีแบบแผนอะไรเลย นะครับ มองดูแล้วก็กำหนดค่าแล้วก็ วัดตัดใส่เลยนะครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ ว่า เสร็จสมบูรณ์แล้วจะเป็นยังไง สวัสดีครับ